แค่ขึ้น
มันสิเป็นนี่นี่ตัวนี้นี่ตัวมันจับเบิ่งยัง
เวลาเราสินวดเขาก็เราก็ถามเขาก่อนว่าเขาปวดหม้องใดเนาะ พอเขาบอกว่าปวดหม้องใดแล้วเราก็มาหาเส้น พอมาหาเส้นแล้วเราก็เราเราเห็นเส้นแล้วเนาะเนี่ย พอเราเห็นเส้นแล้วเราก็กดลงไป ใช้อุ้งมือกดลงไปนะคะ กดลงไปแล้วก็ค้างไว้ กดค้างไว้สักระยะหนึ่งนะคะ เวลากดลงไปบ่ให้เฮ็ดแรงเด้อค่ะเด้อ ให้กดเน้นหนักหน่วงแล้วเราก็ปล่อยขึ้นมา พอมันคลายโตเราก็ปล่อยขึ้นมาเนาะ เราจะต้องรู้นะคะว่ามันคลายโตหรือยังเนาะ พอปล่อยขึ้นมาแล้วเราก็กดลงไปใหม่นะคะ กดลงไปใหม่ กด บ่ให้กดเน้นลงไปแรงเด้อค่ะ กดพอคนไข้รับได้เราก็ตึงไว้สักพักหนึ่ง พอตึงไว้เสร็จแล้วเราก็ปล่อยแขนออกมานะคะ
ค่อยค่อยปล่อยออกมาเด้อค่ะ เพราะว่าย้านเพิ่นเจ็บเนาะ
พอปล่อยออกมาแล้วเราก็ถามคนไข้ว่าเป็นจั่งใดแหน่ มันเบาบ่ ถ้ามันเบาแล้วเนาะ
เราก็ให้เขาโยกแขนเบิ่งว่ามันได้บ่
มันยืดมัน ไอ้ที่เขายกแขนบ่ขึ้นเด้อเนี่ยสมมุติ
เดี๋ยวไปซื้อถังหันละสนะเบิ่งส่ง
คนยกแขนบ่ขึ้นอย่างอย่างแรกเลยตรงนี้มันจองไว้
ผู้เฒ่าเป็นนะเฮาเฮ็ดได้อยู่ผู้เฒ่าน่ะเป็นอยู่จั่งซี้ข้างขวาเด้เขาสิกิน
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบกว่าเฮ็ดได้อยู่
แม่จะบอก
ผู้เฒ่าแถวบ้าน
เฮ็ดได้อยู่พอทุเลาแต่ค่อยๆต้องเฮ็ดหลายรอบเด้บ่แม่นทีเดียวได้เด้เพราะว่ารู้จักอันคนหนังเหนียวบ่หนังมันเหนียวไปแล้วนะทั้งเป็นดานทั้งเหนียวมันมันโดนแล้วนะแต่เฮ็ดไปเรื่อยๆเนี่ย <coughs> ถ้าเฮ็ดหนักไปมันก็ก็สิเจ็บ
ตำเมียงข่าตะไคร้แซ่
มันสิอยู่หม้องนี้บ่
นี่
บคักใส่อีกเอ้ยปลาแดก
ปีกสะบักนี่เห็นบ่
จะเป็นแซ่บคัก
เห็นเด้อเลื่อยสะบักเจ้าอยู่นี่อ้าวสะบักเจ้านี่นี่นี่นะริมนี่มันสิมีสองเส้นมัน
มาหอด
นี่มันนี่นะ
คน
อีกเส้นหนึ่งมาฮอดหม้องนี้
มาเรียนเรียน
อีกเส้นใต้นี่มันมาฮอดจักแร้นี่
ได้ดวง
มาประมาณนี้
มาหอด
เออสองอันนี้ที่เป็น
แค่
บางคนก็เป็นสองอันพร้อมกัน
สามารถไปซื้อให้เขา
เป็นบ่หลาย
ว่า
บางคนนี่เส้นใดเส้นหนึ่งนี่
หายขาดเลยค่ะ
มันสิหนักกว่าหมู่ อย่างคนวิดพื้นหลายๆเนี่ย
หมดไปดวงเรื่องเบิด
มันสิเป็นเส้นเทิงมันเกี่ยวนี่ถ้าคนพายเรือพายเรือจังซี่หลายมันสิเป็นเส้นใต้มันสิโด่งขึ้นมาเลยพวกพวกหาปลาพวกหยังนี่พายเรือใส่มองใส่หยังนี่พายย้อนหลังไปประคองเรือประคองเรือไปเรื่อยมันก็สิเป็นนี่บัดนี้เส้นมันสิหดแม่นบ่พอหดเกิดหยังขึ้นไปบ่ได้เด้
อืม
เออเราต้องได้เห็น
แล้วเวลาเวลาเราบีบเราต้องตะแคงบ่
ตอนตะแคงอย่างที่แม่ว่าที่เพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะตัวนั้นล่ะแต่ต้องเบิ่งนะว่าบางคนมันเจ็บแรงขนาดไหนบางคนเนี่ยจับบ่ได้เลยจับเปี้ยเลยเด้เออนั่นน่ะอันนั้นคือเป็นหนักพวกเป็นหนักมีอยู่แต่ส่วนใหญ่พ่อก็คือว่าบ่หนักแต่หนักอีหลีน่ะคือว่าหนักอีหลีนะหนักแบบแตะบ่ได้เลยต้องคอยแค่จับนิดนึงนิดนึงอะแตะลงไปเนี่ยฮ้องกากแล้วเนี่ย
อืม
ทางเรียนก็
แต่อันผมบ่เป็นไผ
ว่าของเป็นไห้
เออ
อันนี้เราแค่เราเป็น
ขึ้นบ่ได้
ว่า
กับอีกอย่างหนึ่งหม้องนี้มัน